มันต่างกันนะ ถ้าพี่พูดว่าฉันหาความสุขได้ทุกที่ ฉันหาความสุข เนี่ย ไอประโยคที่เราสอนไปอ่ะคือฉันหาความสุขได้ทุกที่ เนี่ยนะคะ อันนี้คือ อันนี้คือถูกกระทำอ่า แต่อันเนี้ยคือสิ่งที่เราสอนไป ก็คือประธานกริยากรรม ทีนี้มาดูด้านบนค่ะ พี่พูดว่าความสุขหาได้ทุกที่ เฮ้ย ความสุขมันไม่ได้หาเองหรือเปล่า มันถูกหาใช่ป่ะ เออ โอเคนะ ฉะนั้นเนี่ยเราเลยต้องมาเรียนเรื่องเรื่อง passive voice กัน เพราะว่าบางทีเราพูดประโยคแบบเนี้ย ซึ่ง passive voice คืออะไร verb to be บวกด้วย verb ช่องที่ สาม โอเคไหมคะ verb to be บวกกับช่อง สาม ฉะนั้นหมายความว่าตัวเนี้ยต้องถูกเปลี่ยนเป็น verb ช่อง สาม แล้วนะคะ ทีนี้เราจะลบตรงนี้ไปแล้วเราจะทำ passive voice นะคะ อ่า พี่ก็ขึ้นมาเลยค่ะ กรรมเอาขึ้นมาเป็นประธาน พี่ก็ต้อง happiness ก่อน ใช่ปะแล้วก็ล่ะ verb to be ใช่ไหม verb to be บวกกับช่อง สาม แต่ปัญหาคือพี่มีคำว่า can สังเกตนะคะ คือถ้าเรามี ถ้าเราเป็นแบบเป็นปัจจุบันอย่างเงี้ย เราก็ใช้ is am are ไปได้เลย ถ้าเราเป็นอดีตเราก็ was were ได้เลย นี่คือปัจจุบันกับอดีตเนี่ย สามารถใช้ได้เลย เพราะว่ามันมี verb to be ที่มันตรง tense อยู่แล้ว แต่อันเนี้ยเนื่องจากว่าพี่มี can อะพี่ต้องชัก can ขึ้นไปก่อนนะคะ can นะคะ เสร็จ พอพี่มี can ปุ๊บ พี่จะเอา can ทิ้งไม่ได้นะคะ หลังจากนั้นพี่ค่อย verb to be บวกกับช่อง สาม can ไปกับ verb to be คือ can is ไม่ได้ can am ก็ไม่ได้ มีแต่ can be ค่ะ พอพูดอย่างนี้ทุกคนคงเข้าใจ เพราะทุกคนเคยได้ยินคำว่า can be มาหมดตาม คือเหมือนกับว่าเวลาเราเรียนภาษาอังกฤษเราก็จะเคยได้ยิน can be may be อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ happiness can be บวก verb ช่องที่ สาม can be found โอเคไหม happiness can be found อะไรคะ everywhere นะคะ อ่า โอเค ลบเลยนะ ลบด้านล่างนะ ไม่ต้อง by me แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้เราจะพูดเป็นหลักการว่า เออ คือปกติอะถ้าเราจะบอกว่ากระทำโดยใคร เราจะมีการใส่ by นะคะ อ่า by I ไม่ได้ หลัง by ต้องเป็นกรรมก็เป็น by me ทีนี้ปัญหาคืออะไร ปัญหาคือเธอจะใส่ by me ทำไมเล่า เพราะว่านี้พี่ต้องการพูดเป็นเหมือนแบบปรัชญาชีวิตอะเออ เข้าใจไหมปรัชญาชีวิตคือไง ความสุขอะมันอยู่ใกล้นิดเดียวเองอะไรอย่างเงี้ย happiness can be found everywhere นะคะ